สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ วีเคเบิล ริงไซด์นะคะ วันนี้พบกับนิ้วก้อยพิษณีบุญญาการจนรักษ์ค่ะ วันนี้นะคะนิ้วก้อยพาคุณผู้ชมมาริงไซด์นอกสถานที่นะคะ กับโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะคะ จะบอกว่าอากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอะไรเด็กๆ
ผมก็สาขาพระเจ้าครับ
นี่เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านโป่งเป้า ถูกไหมทีนี้
ถูกครับ
ต้องโรงเรียนบ้านโป่งเป้าสาขาคำเจ้านะคะ ที่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะทีม วีเคเบิล ริงไซด์นะคะ มากับโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะคะ เรามาทำกิจกรรมโครงการดีๆนะคะ กับทางโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ กับชื่อกิจกรรมโครงการโรบินสันสานฝัน แปดสิบหก ฝัน แปดสิบหก โรงเรียนนะคะ และนี่ก็คือเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกจากทางโรบินสันนะคะ ให้เป็นโรงเรียนในฝันนะคะ เป็นไงเด็กๆ วันนี้ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้นั่งรถตู้มากับทางโรบินสันนะคะ พอถึงเนี้ยน้องๆแบบเปิดประตูออกมาทุกคนแบบสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น่ารักกันเลยที่นี่อากาศหนาวไหมตอนเช้า
หนาวครับ
หนาวครับ แล้วเป็นไงจะได้ห้องน้ำใหม่วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับ
ดีใจดีใจมากไหมทำท่าดีใจให้พี่ดูหน่อย
ยังครับ
เออแล้วเนี่ยไม่ใช่ดีใจแล้ว <laughs> นะคะ วันนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวนิ้วก้อยจะพาคุณผู้ชมไปริงไซด์แบบเจาะลึกนะคะ ที่อำเภอโพไซแห่งนี้นี่เองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ นอกจากทางโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีเนี่ยจะสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาทิเช่นทอแสงนะคะ กิจเจริญไทยก็มาค่ะ อีกหลากหลายหน่วยงานเลยไลออนกาชาดมาหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ ระหว่างที่เรารอท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาเปิดงานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะชมภาพบรรยากาศ ตอนนี้อากาศดีมาก อากาศดีไหมเด็กๆ เป็นไง
ดีค่ะ
สดชื่นแจ่มใสกันมากเลยนะคะโอ้โหน้องๆเสียงหวานมากนะคะ จะได้ห้องน้ำใหม่กันด้วยวันนี้ แล้วก็มาช่วยน้องๆปลูกผักด้วยโหจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตกิจกรรมกัน แต่ตอนนี้นะคะ ระหว่างรอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันรอบๆกันดูนะคะ ว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกับนิ้วก้อยใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด็กๆ บ๊ายบาย
เราบอลลูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม มองจนเพลินดูไปก็น่าลอยตาม หากใจเรามันพองเป็นอย่างกับลู บอลลูน เธอคอยเติมให้ความรักเราพองตาม มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สูบรักจนเบ่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้นปลี อยากมีเธอมาเติมมาแต่งมาสนใจกัน คอยดูแลมาทำให้โลกงามตา แบ่งปันกำลังใจรักกัน เป็นพลังให้เราทุกช่วงเวลา มาเถิดเติมรักให้เต็ม
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะคะที่นิวก้อยกำลังจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมในห้องต่างๆในวันนี้นะคะว่ามีหน่วยงานไหนมามีส่วนร่วมในการช่วยกิจกรรมวันนี้ให้มีส่วนเติมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้างนะคะและตอนนี้นะคะระหว่างที่เรารอท่านทัชชัยศรีสุวรรณนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมาเปิดงานเดี๋ยวนิ้วก้อยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมแต่ละห้องกันก่อนว่ามีกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยอะไรมากันบ้างนะคะเริ่มที่ห้องแรกห้องนี้นะคะ เหลือบเห็นตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของในเรื่องของทันตกรรมนะคะเดี๋ยวพาเข้ามาชมดูนะคะ สัมภาษณ์นิดนึงอันนี้มาจากหน่วยงานไหนคะ
อ๋อมาจากเอ่อสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพไซค่ะ แล้วก็ทางทางโรงพยาบาลโพไซค่ะ
สาธารณสุขอำเภอโพไซ ว้าววันนี้มีส่วนกิจกรรมช่วยหรือว่ามาสนับสนุนอะไรกับทางโรบินสันเซ็นทรัลบ้างคะ
อ๋อทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้สนับสนุนรถทันตกรรมนะคะให้บริการทันตกรรมแก่แก่โรงเรียนบ้านปกเป้าสาขาคำเจ้าร่วมกับโรบินสันนะคะก็ได้ส่ง เอ่อทันตบุคลากรที่อยู่ในพื้นที่อำเภอโพไซนะคะได้ลงมาช่วยในส่วนของการให้บริการอุดฟันถอนฟันแล้วก็ขูดหินปูนค่ะ
โอ้โหอันนี้ฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีค่ะทุกสิทธิ์นะคะฟรีทุกสิทธิ์ค่ะ
เยี่ยมยอดมากเลยวันนี้มีบริการอะไรบ้างคะในส่วนของในเรื่องของงานทันตกรรม
งานทันตกรรมนะคะอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนนะคะทุกงานนะคะ
หมายถึงว่าประชาชนทั่วไปที่อยู่ที่อำเภอโพไซหรือว่าใกล้เคียงโรงโรงเรียนบ้านโป่งเป้านี้สามารถมาได้
ใช่ค่ะได้ทั้งหมดทั้งใกล้เคียงหรือว่าผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะคะได้ทั้งหมดเลยค่ะทุกสิทธิรักษาฟรีนะคะในวันนี้ค่ะ
เฉพาะเฉพาะวันนี้ใช่ไหมคะ
เฉพาะวันนี้ <laughs> ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะที่อยู่แถวนี้ที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะคะก็สามารถมา รับบริการฟรีนะคะย้ำว่าฟรีค่ะที่โรงเรียนบ้านโป่งเปานะคะตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทันตกรรมแล้วก็ขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณละแวกนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ เนี่ยนะคะก็คือเป็นเหมือนกับแบบภาพบรรยากาศที่กำลังพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของห้องแรกนะคะห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานทันตกรรมนะคะที่โรงพยาบาลโพไซนะคะให้การสนับสนุนกับโรบินสันเซ็นทรัลค่ะอ้าวโอเคห้องแรกเราจบไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็จะพามาห้องที่สองกันนะคะห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของโอ้โหมีแต่หนุ่มๆนะห้องนี้น่ะอ่าสวัสดีค่ะมาจาก วีเคเบิล นะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาริงไซต์งานของโรบินสันกับโรงเรียนบ้านโป่งเป้านะคะไม่ทราบว่ากิจกรรมห้องนี้มีอะไรบ้างสัมภาษณ์ใครได้เอ่ย ได้ โอเคอันนี้มาจากหน่วยงานไหนคะเนี่ย
อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านโป่งเป้านะครับ
ค่ะเป็นเป็นของโรงเรียนบ้านโป่งเป้าเองเลยใช่ไหมคะ
ครับผม อันนี้นี่ไม่เออ
ในในส่วนของในเรื่องของการตัด
อ๋อนี่เป็นของชาวบ้านครับของหมู่สามหมู่บ้านข้าพเจ้าเรานะฮะ
อ๋ออันนี้คือคนตัดนี่เป็นเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนี้
เป็นอบตนี่เราเป็นอบตด้วย
โอ้โหคุณพี่ค่ะสัมภาษณ์นิดนึงค่ะอันนี้เป็นอาชีพหลักเลยไหม
บ่ครับบ่แม่นอาชีพหลักปานใดครับ
อาอาชีพหลักเฮ็ดหยังน้ออยากอยากฮู้
เฮ็ดนาแหล้วครับ
โอ้แสแสดงว่าอันนี้เป็นอาชีพเสริมแม่นบ่หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจังซี่แม่นบ่คะ
ครับ
หลายคนอาจจะงงว่าพิธีกรพูดได้ยังไงพิธีกรก็เป็นคนอีสานนะคะ <laughs> พิธีกรเป็นคนอุบลค่ะหลายคน คือหลายคนไม่ไม่ใช่คนโพไซเป็นคนเป็นคนอุบลแต่ว่าคุณคุณพ่อเป็นคนโขงเจียมคุณแม่เป็นคนตะการใกล้ๆกันใกล้ๆตะการโพไซนะคะวันนี้พามาดูกิจกรรมกับทางโรบินสันที่โรงเรียนบ้านโป่งเป้านะคะและตอนนี้คุณพี่ตัดไปกี่หัวแล้วคะเนี่ย ตัดผมไปกี่หัว
สี่สี่แล้วครับ
โอ้ ตัดตัดง่ายไหมคะคุณพี่คนนี้ตัดง่ายไหม
ครับตัดง่ายครับ
โอ้โห ชอบไหมเนี่ย
ชอบครับ
นั่งนิ่งเลย แต่หนูดูแล้วผ่านค่ะรอค่ะรอ <laughs> ค่ะใช่แล้ววันนี้มาในส่วนของในเรื่องของตัดผมฟรีใช่ไหมคะวันนี้บริการอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ครับในการตัดผมแล้วก็ <laughs> ตามห้องน้ำครับ
โอ้หลายหน้าที่มากหลังจากตัดผมเสร็จแล้วแล้วก็จะไปร่วม
สมสมทบ
สมทบแรงใช่ไหมในการสร้างห้องน้ำให้น้องๆกันเนาะวันนี้
ครับ ครับ
ค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ไหมคะ
<laughs> จะสิฝากนะครับ
ว่าโรงเรียนนี้ยังขาดอะไรบ้างในส่วนของในเรื่องของการ
ต้องในต้อง
บริโภคหรือว่า
สัมภาษณ์
การ
ทางอาจารย์นะครับ
ค่ะอันนี้อันนี้เป็นอาจารย์ใช่ไหมคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะภาพรวมในวันนี้ความรู้สึกวันนี้ที่มีผู้สนับสนุนรายใหญ่
เรานี่
มา ช่วยกัน
มีโอกาส ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ไม่เคยจะได้พบได้เจอมานะฮะซึ่งวันนี้ก็ผลจากโครงการของโรบินสันนะฮะมาถึงเด็กก็ให้เด็กได้ไปร่วม ซึ่งวันนี้เราก็จะจำความดีอันนี้นะฮะเป็นภาพติดตาติดใจนะฮะตึงไว้ที่โรงเรียนแห่งนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับผมแต่หวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะจะได้ รับใช้หรือว่าจะขออีกนะ
ใช่ค่ะเด็กๆที่นี่น้องๆน่ารักมากๆ
อ่าเออครับผมอ่าโรงแต่ละโรงเรียนนี้มันมีอยู่สองโรงนะฮะคือโรงเรียนแม่อยู่ทาง
ค่ะใช่เพราะว่าตอนตอนมานี่เป็นโรงโรงเรียนแม่ใช่ไหม
ครับโรงเรียนแม่ฮะ
อันนี้เป็นโรงเรียนสาขา
ครับโรงเรียนสาขาแต่ก่อนเรามีอยู่สี่หมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ
ที่โรงเรียนนี้ทีนี้พอเอ่อ การคมนาคมมันจะสะดวกหรืออะไรขึ้นนี่
สบายขึ้น
อ่าก็ ก็เลยไอ้แต่ก่อนไม่สะดวกก็เลยแยก
เห็นเมื่อกี้ ถามกับทางทีมงานโรบินสันบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเด็กๆที่จะมาเรียนที่นี่เนี่ยจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมากันขนาดที่ว่าต้องเดินลุยน้ำข้ามมาโรงเรียนอันนี้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับใช่ฮะอ่า ถึงหน้าไอ้หน้าฝนนี่น้ำหลากนี่เด็กจะไม่ได้มาโรงเรียนนะทางบ้านทางแถวโน้นทางบางกะโลงอ่ะมาเรียนโรงเรียนหลักนะอ่า ทีนี้เด็กทางนู้นก็มาด้วยนะต่างชาติ
อ๋อมีนักเรียนต่างชาติด้วย
นะ ข้ามโขงมา
ฝั่งลาว
ครับผม <laughs> ก็อยู่ใกล้กันนะครับอาศัยกันอ่าคือมาเรียนอ่าคือว่า ถ้าลูกใครมาก็มาเรียนเฉยๆนะฮะคือฝากเรียนนะ
นักเรียนเยอะไหมคะที่โรงเรียนประมาณ
แต่ก่อนนะฮะก็ร้อยสามสิบเดี๋ยวนี้เหลืออยู่แปดสิบครับ
อ๋อสาเหตุที่หายนี่คือ ย้ายที่ในตัวเมืองหรือเปล่า
ก็ ก็ไม่ใช่ฮะก็คือ หมายว่ามีโรงเรียนเอกชนแถวๆนี้นะฮะแล้วเขาก็เอารถมารับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปทำงานต่างจังหวัดก็เอาลูกไปด้วยอ่า
ก็เรียกได้ว่าตามที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ตามที่แบบเหมือนกับย้ายถิ่นย้ายฐานไปนี่ก็เอาลูกไปด้วยอย่างนี้เนาะหรือว่าใกล้บ้านก็อาจจะย้ายโรงเรียน
อย่างนี้เลยนะพอพ่อแม่ไปทำงานที่อื่นก็เอาลูกไปด้วยทำงานเสร็จก็กลับมาเข้าโรงเรียนอีก <laughs> อ่าเราก็ยืดหยุ่นกันนะฮะก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ครับ
โอเคเนาะวันนี้อากาศดีมากๆเลยมาแล้วรู้สึกชอบที่นี่เดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จอยากจะไปสามพันโบก
ก็ก็ยินดีนะครับมาเป็นครูสอนก็ได้อ่ารับมากเลย <laughs>
ค่ะยังไงก็
สามพันบกก็ทางโรงเรียนบ้านโป่งเป้านะครับแยกลงไปโรงเรียนแม่นะครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณครูค่ะขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือห้องที่สองนะคะมุมนี้หลังจากเมื่อกี้เนาะทำฟันเรียบร้อยแล้วตัดผมเรียบร้อยแล้วอ้าวกิจกรรมในห้องที่สามนี้โอ้โทษทีกิจกรรมในห้องที่สามนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะโหห้องนี้คนเยอะมากๆเลยแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กๆด้วยน่าจะมีกิจกรรมอะไรที่สนุกสนานกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าห้องนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะมาเลยน้องกิ๊ฟมาเลย
ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะนิ้วก้อยก็อยู่ที่ห้องที่สามนะคะห้องนี้เนี่ยก็จะโอ้โหเสียงเด็กๆมากเลยแล้วก็เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเอ่อสวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่รู้จักน่ารักมากหรือว่าน้องก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นน้องก็ได้สวัสดีค่ะสัมภาษณ์นิดนึงชื่ออะไร
ค่ะอ่าชื่อเล็กนะคะ กิติภาเกียรติสุรนนท์ค่ะ
วันนี้คุณเล็กมาในส่วนของหน่วยงานอะไรคะ
ในส่วนของ Big Yamaha by กิจเจริญไทยและบริษัทในเครือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวสป้า Dairy Queen ทู แล้วก็ J-Mart ค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางกิจเจริญไทยนี่มีส่วนร่วมอะไรกับทางโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่ามั่ง
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มารับผิดชอบในส่วนของกิจกรรมสันทนาการให้กับเด็กๆนะคะ ก็พาทีมงานมาเล่นเกมนะคะ มาแจกขนมสมุดหนังสือปากกาค่ะ แล้วก็มีระบายสีค่ะ
ภาพรวมในงานในวันนี้เนี่ยคุณเล็กมองว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่ได้มาเข้าร่วมกับ เซ็นทรัลโรบินสันนะคะ เพื่อคืนกำไรสู่สังคมให้เด็กมีความสุขนะคะ ค่ะ
เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ขนอะไรมาบ้างแจกเด็กๆวันนี้
วันนี้นะคะก็มีกระบองลม มีสมุด มีปากกา มีผ้าเช็ดหน้าผ้าขนหนูค่ะ แล้วก็ขนมต่างๆนะคะ
แล้วเป็นยังไงคะ รู้สึกว่ากิจกรรมวันนี้โอเคไหม เด็กๆให้การตอบรับกับกับทางบริษัทเรายังไงบ้าง
สนุกสนานมากเลยค่ะกรี๊ดกราดโวยวายกัน
ห้องแรกเลยมาเมื่อกี้โหห้องนี้เสียงดังที่สุด
เสียงดังที่สุดค่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นที่สนใจมากที่สุดห้องนี้เลย
ค่ะมีมัสคอตพี่บิ๊กด้วยค่ะ เด็กๆถ่ายรูปกัน เดี๋ยวพาน้องก้อยถ่ายรูปด้วย
โอเคได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปชมในห้องด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องกิ๊กมาเลย โอ้โห ดูสิมีตัวมัสคอตด้วยมีตัวมัสคอตด้วย สวัสดีค่ะ คนนี้ใช่ไหมคะ คือพี่บิ๊กยามาฮ่าโอ้โหสวัสดีค่ะพี่บิ๊กโอ้โหขอควงหนุ่มหล่อคนนี้ น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นิ้วก้อยก็อยู่กับห้องที่เรียกได้ว่าเป็นในส่วนของกิจเจริญไทยนะคะ วันนี้มีกิจกรรมมากมายหลากหลายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเป็นที่สนใจของน้องๆอยู่นะคะ ก็จะมีในส่วนของแจกของรางวัลต่างๆ มากมายขนมนะคะ ดูในห้องนี่กำลังสนุกสนานเลย เด็กๆให้ความสนใจมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพกิจกรรมโห เด็กๆเยอะมาก อ่าละค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะโอ้โหน้องๆนี้ก็รู้สึกว่า ดีใจนะคะบางบางคนที่นิ้วก้อยเห็นหน้าน้องๆเนี่ยน้องๆจะเป็นในลักษณะที่บอกว่าดีใจมากที่มีพี่ๆนะคะอ้าวขอทางหน่อยสาวๆมาสัมภาษณ์คนนี้ด้วยละกันเป็นยังไงลูกวันนี้มีผู้ใหญ่มาโรงเรียน
ส
หนูรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุกค่ะแล้วหนูได้อะไรบ้างหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ
ได้ขนมได้กินขนมหรือยัง
ยัง
เดี๋ยวเขาจัดกิจกรรมเสร็จเดี๋ยวพี่ๆเขาจะแจกขนมอ่าวันนี้พี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะของทางทั้งโรบินสันทั้งกิจเจริญไทยทั้งในส่วนของกาชาดอีกหลายๆหน่วยงานเลยมาช่วยหนูสร้างห้องน้ำหนูดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจทำหน้าอย่างนี้หรอดีใจไหนไหนหน้าดีใจทำหน้ายังไงลูกดีใจแบบสุดๆเลยอ่ะดีใจสุดๆทำหน้าไง <laughs> เด็กเขิน <laughs> โอเคโอเคโอเคไม่แกล้งละค่ะและนี่นะคะก็คือในเรื่องของ พามาเที่ยวมาทัวร์เนาะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านทัชชัยศรีสุวรรณนะคะก็จะมาเป็นประธานเปิดงานนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมดีๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำห้องน้ำนะคะให้น้องๆแล้วก็การปลูกผักนะคะเพื่อที่จะให้น้องแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้นะคะได้ เก็บผักไปขายแล้วก็ไปรับประทานนะคะอ้าวเดี๋ยวอีกสักหนึ่งสัมภาษณ์ความรู้สึกของชาวบ้านที่เขามางานในวันนี้กันดีกว่าอ่ะน้องกิ๊กตามมาเลย เอาเป็นคุณยายคนนี้ละกันเนาะสวัสดีค่ะคุณยายเป็นยังไงบ้างวันนี้ความรู้สึกที่ทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันเซ็นทรัลเนี่ยได้มาช่วยทำให้ฝันของน้องๆเป็นจริงแล้วก็มาช่วยสร้างห้องน้ำให้น้องๆได้ใช้กันจะรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ดีใจค่ะ
ดีใจ
ดีใจหลายค่ะ ดีใจมาก
มีลูกหลานเรียนที่โรงเรียนนี้ไหม
มีค่ะ สองคน
สองคนเลยโอ้โหอยู่ชั้นไหนบ้างเนี่ย
ค่ะ ชั้น ป. หนึ่ง กับชั้น ป. สี่
ชั้นปหนึ่งกับชั้นปสี่โอ้โหตอนเย็นหนาวมากไหมคะคุณยายที่
หนาวค่ะ กำลังเริ่มหนาวมื้อวานนี้
ใช่ไหมคะโอ้โหที่ในเมืองก็ลมพัดแรงมากเลยอยากให้คุณยายพูดความรู้สึกแล้วก็ขอบคุณเอ่อเอ่อทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันเซ็นทรัลแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานเลยที่มาช่วยสานฝันให้น้องๆวันนี้เป็นจริง
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ดีใจหลายค่ะ
เนาะหนูเห็นหนูก็ตื้นตันด้วยเด็กๆเด็กๆหลายคนค่ะ
<chuckles> ค่ะดีใจมาก ๆขอบคุณทุก ๆคนล่ะค่ะมาในอันนี้ค่ะ อือ
มีอะไรฝากไปอีกไหมคะคุณยาย
<chuckles> ยายก็บ่มีความสิเว้า <laughs>
นอกนอกจากความดีใจเนาะคุณยายเนาะตื้นตันเนาะวันนี้เนาะมีผู้ใหญ่
ใจเออตื้นตันใจค่ะค่ะ
ใจดีหลากหลายท่านเลยที่มาช่วยกันในวันนี้อ่ะขอบคุณคุณยายมากนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะและเดี๋ยวนิ้วก้อยเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ เออค่ะ
ระหว่างที่เรารอท่านผู้ว่าเอ่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาเปิดงานนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศที่ทำห้องน้ำแล้วก็ปลูกผักร่วมกับชาวบ้านนะคะกับทางโรบินสันนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันนะคะตอนนี้พักหายใจหายคอก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันค่ะ
เรามันลูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม มองจนเพลินดูไปก็น่าลอยตาม หากใจเรามันพองเป็นอย่างกับลูกบอลลูน เธอคอยเติมให้ความรักเราพองตาม มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สูบรักจนเป่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้นปลี อยากมีเธอมาเติมมาแต่งมาสนใจกัน คอยดูแลมาทำให้โลกงามตาแบ่งปันกำลังใจรักกันทุกดิ เป็นพลังให้เราทุกช่วงเวลา มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สูบรักจนเป่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้นปลี มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่องสูบรักจนเป่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้นปลี ปาดาดาปา จะลอยบนฟ้าสีคราม ปาดาดาปา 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 จะลอยบนฟ้าสวยงาม ปาดาดาปา ปาดาดาปา ปาดาปาปาปา
อ๋อเทปูนทับเลยอะครับละลานตาครับมันเยอะจัด
ได้ถุงละสองคู่
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ
ถุงเท้าสีน้ำตาลเป็นของนักเรียน
นิ้วก้อยอยู่กับคุณรัตนานะคะอนุนตการุณค่ะท่านเป็น
ชาย ถุงเท้าสีขาวเป็นของนักเรียนหญิงนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายบริหารนะคะ
ดังนั้นเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ
บริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณรัตนาคะ ก็อยากจะทราบว่าวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการโรบินสันสานฝันให้น้อง แปดสิบหก ฝัน แปดสิบหก โรงเรียนนี้มีวัตถุประสงค์ความเป็นมายังไงบ้างอะคะคุณรัตนา
ค่ะในส่วนของโครงการนี้นะคะทางบริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนเนี่ยมุ่งเน้นที่จะตอบแทนสังคมนะคะในการที่จะมุ่งพัฒนาทางด้าน สนับสนุนทางด้านการศึกษาและก็พัฒนาบุคลากรในด้านการศึกษาพร้อมทั้งตอบสนองในเรื่องของความต้องการนะคะของทางโรงเรียนที่ยังด้อยโอกาสต่างๆนะคะให้กับ ในต่างจังหวัดนะคะซึ่งครั้งนี้เราก็เลือกที่โรงเรียนที่นี่นะคะในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งในโรงเรียนที่เราคัดเลือกค่ะ
ค่ะ แล้วอยากจะทราบว่ามีหลักเกณฑ์การคัดเลือกโรงเรียนที่จะมาเป็นหนึ่งในสี่ทราบว่าโรงเรียนบ้าน แห่งนี้นะคะได้รับเลือกเป็นหนึ่งในสี่โรงเรียนของทั่วประเทศเลยที่ได้รับคัดเลือกนี้มีหลักเกณฑ์การคัดเลือกยังไงบ้างอะคะ
ค่ะคือเราให้โรงเรียนเนี่ยทั่วประเทศนะคะให้น้องๆเนี่ยที่ต้องที่มีความขาดแคลนนะคะเขียนเรียงความส่งมาที่ บริษัทนะคะแล้วเราก็มีคณะกรรมการคัดเลือกว่าในแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความต้องการอะไรนะคะและที่นี่ก็ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในหนึ่งในท็อปสี่โรงเรียนที่เรามองดูแล้วว่าเหมาะสมจากทั่วประเทศนะคะก็คือปีนี้เราทำเป็นปีที่เจ็ดละนะคะโครงการนี้ แปดสิบหกฝันแปดสิบหกโรงเรียนทำเพื่อถวายในเนื่องในวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะครบรอบนะคะจะแปดสิบหกพรรษา
แสดงว่าชื่อโครงการที่บอกว่า
นะคะ
แปดสิบหก ฝันนี้มาจากเอ่ออาอายุของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมาจาก พระพระชนมพรรษานะคะซึ่งเราก็ทำเพิ่มขึ้นมาทุกปีปีที่แล้วก็แปดสิบห้าฝันปีนี้ก็เป็นแปดสิบหกฝันแล้วก็แต่จำนวนโรงเรียนที่จะได้ในเรื่องของทุนสนับสนุนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีปีนี้ก็แจกทั้งหมดแปดสิบหกโรงเรียนนะคะส่วนโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกที่อุบลเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่เรามอบทุนเพิ่มเติมพิเศษนะคะในการที่เข้ามาดูแลในส่วนของตัว
ค่ะ ค่ะปีนี้ก็ แปดสิบหก ค่ะ
อื่นๆที่โรงเรียนเนี่ยยังขาดแคลนมากกว่าที่น้องขอมา
ค่ะแล้ววันนี้ภาพบรรยากาศโดยรวมคุณรัตนามองว่าเป็นยังไงบ้างอะคะความรู้สึกประทับใจส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ค่ะจริงๆประทับใจมากนะคะเพราะเรามีผู้ที่มาร่วมเยอะมากนะคะรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเองแล้วก็ทางด้านหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนนะคะส่วนที่เราให้เพิ่มกับน้องเนี่ยมีทั้งคอมพิวเตอร์ที่เรานำมาให้นะคะเจ็ดเครื่องนะคะแล้วก็มาซ่อมห้องน้ำเพิ่มทำห้องน้ำเพิ่มให้เพราะน้องๆนี่มีห้องน้ำน้อยมากนะคะรวมทั้งปลูกและแปลงปลูกผักนะคะนอกเหนือจากที่น้องขอมาคือเครื่องกรองน้ำนะคะทีมงานทุกคนก็มุ่งเน้นแล้วก็ตั้งใจทำกันด้วยความจริงใจเป็นจิตอาสาจริงๆเลยนะคะสำหรับโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
ค่ ก็ต้องขอขอบคุณคุณรัตนาด้วยนะคะ ขอบคุณแทนชาวบ้านที่อำเภอโพไซด้วยนะคะ ที่ทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ ได้มาจัดทำกิจกรรมดีๆ กิจกรรมเพื่อการกุศลกิจกรรมเพื่อส่วนรวมในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณรัตนาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายของงานแล้วนะคะ นิ้วก้อยก็ก็ขอลาคุณผู้ชมไปกับภาพบรรยากาศกับทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ และริงไซเทปหน้านี้จะพาไปริงไซไปเกาะเด่น เกาะติดสถานการณ์กิจกรรมเด่นกิจกรรมดังอะไรของจังหวัดอุบลราชธานีอย่าลืมติดตามชม วีเคเบิล ริงไซนะคะ ทางช่อง วีเคเบิล ซี ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิ้วก้อยพิษณีบุญญาการจนรักษ์และช่างภาพสุดหล่อของเรา วันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ริงไซเทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เราบอลลูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม มองจนเพลินดูไปก็น่าลอยตาม หากใจเรามันพองเป็นอย่างกับลูกบอลลูน เธอคอยเติมให้ความรักเราพองตาม มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลูน มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สูบรักจนเป่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้นปรี อยากมีเธอมาเติมมาแต่งมาสนใจกัน คอยดูแลมาทำให้โลกงามตา แบ่งปันกำลังใจรักกันทุกนิด เป็นพลังให้เราทุกช่วงเวลา มาเถิดเติมรักให้เต็มลูก